ตำจะนางใส่แกงหน่อไม้ ตำใส่ข้าวเบียร์เจาะ เช้านี้ก็สิกินแกงหน่อไม้กันละ ใส่เห็ดแหน่ ใส่บักบวบแหน่ ใส่จะนาง ใส่ ผักกะแยง ตำจะนางก่อนขั้นแรก ขั้นตอนแรกก็ต้องมาตำจะนางให้มันละเอียดซะก่อน บ่ยองเลยตำเอา ปกติก็เจ้าสิยองยองปั่นปั่นน่ะเนาะ ทีนี้มักตำ โอ้ละเอียดแล้วบัดนี้เดี๋ยวก็จะไปยอง ใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบนาที ส่วนมากก็เจ้าก็สิปั่นเอา ยองเอาเนาะ จั่งบ่เสียเวลา อันนี้มานั่งตำจะสิละเอียด หลังจากตำแล้วเราก็มายองเอาแต่น้ำมันบัดนี้ เทลงหม้อ ตำพริกใส่บัดนี้ หน่อไม้ก็ต้มไว้เรียบร้อย ตำพริกใส่เผ็ดๆ แหลกแน่บ่แหลกแน่ บ่ต้องตำมันแหลกคักดอก แกงเผ็ดๆน้ำเอาเจาะ แกงหน่อไม้เลยนี่ กำลังสิแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กำลังสดกำลังสด ใส่บักบวบแน่ใส่อันนี้ ใส่ผักกะแยงเด้อบัดนี้ ใส่ผักกะแยง ผักกะแยงเอาไปใส่ตู้ไว้หลายมื้อ จะสิบ่งาม เสร็จแล้วแกงหน่อไม้ ใส่ผักกะแยง ร้อนๆ จะจะเฮ็ดตอนใหญ่นี่จักหน่อยพุ่นน่ะ ใส่น้ำเอาเจาะ ตักบัดนี้ตัก กินผู้เดียวบ่ต้องตักหลายดอก แซ่บๆอันโอ้ยตอนหน่อไม้ แต่มันยามหน่อไม้ไฟก็แจ้งเบิดเนาะ แจ้งเบิดเนาะแล้วบ่ทุบเด้อบัดนี้ กินอยู่เบิดมื้อก็บ่เบิด จงไว้ให้ผู้เฒ่านำ พร้อมเสิร์ฟ ซีมกันบัดนี้ซีมกัน ยังบ่ทันได้ซีมอยู่ลืม โอ้ยแซ่บคัก นี่แซ่บคัก โอ้ยต้มอึ่งก็มีอึ่งไข่ ต้มอึ่งไข่ก็มีบั่นป๊าดพุ่นน่ะ อึ่งไข่นั่นนี่ ลูกสาวเอามาฝากที่ว่านี่อาป๊าดปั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 ด แซ่บคักบัด ไป เสิร์ฟกันย่อไปกินบัดนี้ผู้เดียว กินผู้เดียวก็แซ่บ แซ่บๆบัดนี้มาเด้อมาเด้อ เด้อบัดนี้กินข้าว แกงหน่อไม้ ซดน้ำร้อนๆ อืม กินข้าวก็กินผู้เดียวบ่มีผู้มาญาด แซ่บๆมามา ยกข้าวไปให้แมว อย่าป่ามา จ้องอยู่อยากกินน้ำ กินอิ่มก่อน อย่าปากกวนอิ่มก่อน